สวัสดีครับทุกคน ก็ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้การใช้งานตัวโปรแกรม AutoLaser นะครับ อันดับแรกเราก็ต้องมีโปรแกรมก่อนเนาะ เพราะฉะนั้นใน EP นี้นะครับ ก็จะเป็นการดาวน์โหลดและติดตั้งโปรแกรม งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ก็เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมา จากนั้นก็พิมพ์นะครับตัว AutoLaser ดาวน์โหลด ก็จะเห็นลิงก์แรกนะครับที่เป็น Top Wisdom เนาะ ดาวน์โหลดนะครับ คลิกซ้ายเข้าไปเลย โอเค อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตัวเว็บ Top Wisdom นะครับ ก็จะมีภาษาจีนอยู่ด้วยเนาะ ให้เรามาคลิกนะครับ ตรงดาวน์โหลดโปรแกรมตัวนี้ ครับ AutoLaser เวอร์ชัน 2.6.3 นะครับ เป็นเวอร์ชันใหม่เนาะ ซึ่ง EP ต่อๆไปนะครับ จะเป็นเวอร์ชันที่ต่ำกว่านี้ก็คือเวอร์ชัน 2.5.7 นะครับ เนื่องจาก ผมทำคลิปนะครับ EP การใช้งานต่างๆเนี่ยไปก่อนหน้าแล้วนะครับ แล้วก็เจอปัญหาว่าน้องๆเนี่ยดาวน์โหลดและติดตั้งโปรแกรมไม่ได้ ก็เลยมาทำคลิปนี้นะครับ จะได้ดาวน์โหลดและติดตั้งโปรแกรม ให้ใช้งานได้ไปพร้อมๆกันเลยเนาะ ส่วนตัวเวอร์ชันนะครับ ตัวที่ดาวน์โหลดเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันใหม่กว่า ไม่เป็นไรนะครับ คือไม่ได้แตกต่างกันมากเนาะ ใช้งานแทนกันได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปคลิกดาวน์โหลดเลย จะขึ้นอยู่ข้างล่างนะครับ ผมเลือก Save As แล้วก็ให้เซฟไว้ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ ไดซี จากนั้นคลิก Save โอเค เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมคลิกตรง Open Folder ไฟล์ที่ได้นะครับ มันจะเป็นไฟล์นามสกุล Property จะเป็นไฟล์ zip นะครับ ก็คือไฟล์ที่ถูกบีบอัดไว้เนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องแตกไฟล์ก่อนนะครับ นี่คลิก cancel ไป ของผมเนี่ยใช้ 7-zip ในการแตกไฟล์นะครับ ก็เลือกคลิกขวา แล้วก็เลือก extract นะครับ to folder ใหม่เนาะ AutoLaser โอเค ไฟล์ที่แตกออกมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ จากนั้นดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็ทำการ ดับเบิลคลิกต่อนะครับ ติดตั้งโปรแกรม โอเค น่าจะเด้งขึ้นมาแล้วนะครับ พอดีมันอยู่ด้านล่าง จากนั้นนะครับ คลิก next install อันนี้เขาให้ลง driver นะครับ ก็คลิก next finish ต่อมาจะเป็นMicrosoft Visual C++ นะครับของมีอยู่แล้วเนาะก็ไม่เป็นไรก็ติ๊ก repair ไปนะครับ แล้วก็กด next โอเค finish กด finish เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนการติดตั้งก็มีเท่านี้ เดี๋ยว ผม เปิดตรงนี้มาดูใน AutoLaser นะครับโฟลเดอร์อยู่ตรงนี้ แล้วก็ ตัวโปรแกรมนะครับ เป็น autolaser.exe คลิกซ้ายมาเลย โอเค เราลงเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะฟ้องว่าพารามิเตอร์ยังไม่ได้ตั้งค่านะครับ เครื่องจักรนั่นเอง โอเค ไม่เป็นไร อันนี้โอเคไปก่อน ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้เนาะ โอเค ใน EP นี้ก็มีเนื้อหาประมาณเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าเนาะ สวัสดีครับ